สวัสดีเพื่อนๆชาวคลิปเรียวนะครับ เมื่อช่วงเช้าไลฟ์ขายในเพจนะครับ ขายโปรนะครับนี่ครับอินเตอร์ฝาสูบสองฝานะครับ หัวหมูเทอร์โบครับปั๊ม power เทอร์โบ3นะครับฝั่งนี้ก็นี่ครับ จานกดไดสตาร์ทนะครับไดสตาร์ทเหมือนจะยังไม่พอลูกค้าจะเอาหมดเลยครับ เดี๋ยวถอดนี่ครับเทอร์โบครับ ท่อยางหม้อน้ำนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะมีกล่องนะครับกล่องไฟนะครับหัวฉีด นะครับ สายจบแล้วก็เทอร์โบ โดมิเนเตอร์นะครับ แล้วก็หม้อน้ำครับสายหนึ่งแถมหนึ่งนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวดูเอาละที่จะจัดส่งนะฝั่งนี้ครับฝั่งนี้ก็จะเป็นไดชาร์จ 6U มิกเซอร์นี่หมดเลยครับมิกเซอร์ลูกค้า ตัวนี้เหมือนจะจบโปรไปแล้ว จบโปรก็ลูกค้ายังสั่งต่อครับนี่ครับขนส่งมารอเลยครับ เดี๋ยวจัดส่ง วันนี้หนึ่งวันพรุ่งนี้อีกวันใช่ไหมครับพรุ่งนี้อีกวันหนึ่ง พรุ่งนี้อีกหนึ่งวันครับนี่ครับจัดส่งฟรีทั่วประเทศนะครับฝากติดตามนะครับติดตามอะไรดีๆครับโอเคครับขอบคุณครับ